อุ้ยคุณตาทำอะไรกันตาหลีกหน่อยตาหลีกหน่อยยายหลีกหน่อยยายหลีกหน่อยเขาเถียงกันนะครับทุกคนก็ค่อยๆหลบทางกันไม่ได้เหรอครับ มาแล้วครับ ภาคนี้โหดมากนะ เฮ้ยแผ่นพิษแผ่นพิษ แผ่นพิษเอาวางไว้นี่เลย เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมันมาแล้ว ใครมาพี่บักหุ่นยนต์เฮ้ย เฮ้ย พี่เป็นอะไรเสียงใครก็ไม่รู้เฮ้ยเสียงคุณตาคุณตาครับคุณตาคุณตาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาถึงก็โอ้ยมาถึงก็เอาเลยนะมาถึงก็เอาเลยนะครับมาถึงก็เอาเลยนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวนั้นคือตัวอะไร โอ้ยมันลบไว้เหลือเกิน เฮ้ยจะไม่ได้สิ เสียงคุณยายแหลมยังเลยครับ <laughs> คุณยายเป็นหุ่นยนต์นะครับ คุณยายเขาใส่ชุดไอรอนแมนอยู่โอ้ยเกือบไปนะคุณตายิงเราอะ เอ้ยรูปคุณยายเอามาประกอบได้ เฮ้ยเฮ้ย พี่ยิงคนสวยให้ดูเลยเฮ้ย หุ่นยนต์มาแล้วเหรอ เฮ้ย ไปเลยไปเลยอย่างน้อยเราก็ได้รับปืนไปละ น้องๆคิดว่าคุณยายสามารถที่จะเดทได้ไหม ตัวอะไรพี่ตัว <laughs> มีคนสงสัยมันคือคุณยายแกนนี่ร่างใหม่ น่ะไหนเวอายู มันคือคุณยายแกนนี่ร่างใหม่นะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย แล้วพี่ไปกดของขวัญทำไม โอ้ยพี่นึกว่ามันเป็นของขวัญคริสต์มาสที่ซานต้าเขาให้เอาไว้อะ โอ้ยซานต้าที่ไหนล่ะพี่มันคือระเบิด โอ้ยมีคนตกใจแน่เลย <laughs> ของขวัญอย่างกวนเลยพี่คือประเด็นน่ะพี่จะเปิดอ่ะพี่ก็บอกพวกหนูหน่อยหนูตกใจมันมาแล้วพี่ มันทำไมมันเดินแบบนั้นน่ะพี่น้องเห็นไหมไม้มันน่ะมันเคลือบฮาคิราชันน่ะ โอ้ยมันเคลือบฮาคิสีดำด้วยมันคือฮาคิเกาะ <laughs> ในของขวัญมันคืออะไรเหรอครับระเบิดไงครับบอกเฮ้ยกูตาโอ้ย เฮ้ยทำไมคุณยายเป็นแบบนี้ล่ะ อุ้ย มันอยู่ไหนเสียงเหมือนมันเดินอยู่ข้างนอกเลย ไม่มีใครไม่มีใครครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมละกลัวกลัวเลยเนี่ย วิ่งลงไปเลยครับ คุณกิ๊มีของขวัญอีกแล้วอย่าหาไปจับของขวัญเล่นนะพี่เฮ้ย ของขวัญก็ไม่ปลอดภัยคุณตาเขาเป็นทหารเลยพี่ โอ้โหคุณตาเพิ่งเดินผ่านไปไม่มีอะไร ตรงนี้ ที่เปิด ชืบ เอ้า ชิ้นส่วนที่สองของเราคุณยายแมงมุมมีไหมครับมีนะคุณยายแมงมุมอยู่ด้านล่างเลยนะพี่จะออกทางไหนพี่อยากออกทางรถนะ เพราะว่าพี่ออกทางหุ่นยนต์เลกซี่ไปแล้ว ตรงนี้น่าจะมีปืนนั่นไงใช่ด้วยแล้วครับ เราน่าจะได้ปืนแล้วนะ ใส่เข้าไปเลยหุยจริงๆด้วย เราจะออกทางรถก็แล้วกันนะฮะตอนนี้คุณยายเขาเป็นอะไรอ่ะพี่ มีใครอยากเห็นคุณยายไหมเดี๋ยวพี่จะเรียกคุณยายมาให้ดู คุณยายครับเอ้าคุณยายบอกว่าคุณยายไม่มาหรอก ถ้าอย่างเงี้ยยายมาแน่ คุณยายเขาเฮ้ยลืมไปคุณยายไม่เป็นอะไร เฮ้ยสวยแล้วยิงคุณยายไม่ได้ โอเคโอเครีบไปแอบในรถแอบในรถแอบในรถเฮ้ยเฮ้ยเราต้องขังคุณยายเท่านั้นน่ะเราขังคุณยายแล้วคุณยายจะออกมาไม่ได้ จะเฮ้ยคุณตามาด้วย สวยแล้วขังทั้งสองคนไปเลยพี่ อย่างนี้ก็ดีอ้าวคุณตาไม่เข้าไปแล้วครับ คุณตาทำไมไม่เข้าไปล่ะครับเฮ้ย แอบก่อนแอบก่อนผมไม่ได้ยิงนะครับ เฮ้ยผมไม่ได้ยิง ผมไม่ได้เป็นคนยิงนะครับโอ้ยหุ่นยนต์มันกำลังมองหาใครยิงตาผมไม่ได้ยิงนะฮะ เฮ้ยมันมาจากไหน เฮ้ย ผมไม่ได้ ยายเป็นไอรอนแมนพี่เฮ้ยยายปิดกระโปรงด้วยยายปิดกระโปรงเอง เอ้ยยายไม่เห็นเราเฮ้ยปรบมือ เกือบโดนจับได้แล้วพี่ เกือบไป เกือบไป ไปแอบใหม่ไปแอบใหม่ โอ้ย เกือบโดนจับได้เร็วเลยครับผมจะขังยายแล้วไปเลยขังยายเลยครับ เรียบร้อยเปิดเซรุ่มให้คุณยายด้วย โอ้โหเดทเดทเดทแน่ เดทแน่เดทแน่โอเคคุณยายน่าจะออกมาไม่ได้นะฮะนี่คือวิธีจัดการคุณยายแกนนี่ร่างนี้นะ เราต้องขังคุณยายเอาไว้อุ้ย ตามจับ โอเค อุ้ยเฮ้ยโอ้ย เกือบไปเฮ้ยคุณยายหลุดมาได้เหรอ เฮ้ย อ๋อคุณยายติด คุณยายไฮบิส เอาหนังสือไปไว้ก่อนครับ อุ้ยคุณยายหมวกกวาง ตอนนี้เราต้องรีบหาของให้ได้มากที่สุดกันนะก่อนที่คุณยายจะพังประตูออกมา กดตรงนี้ไม่ได้ เราจะออกทางรถนะครับรูปคุณยายแบตเตอรี่โอเค ได้แบตเตอรี่แล้วเอาไปใส่ครับแบตเตอรี่ครับชิ้นส่วนชิ้นแรก หุยมันเดินไม่หยุดเลย มันไม่เมื่อยเหรอพี่ มันคือหุ่นยนต์มันมีแบตเตอรี่สำรองมันเหมือนอุลตร้าแมนเลยอะ <laughs> เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเดี๋ยวเราค่อยมาปลดปล่อยคุณยายนะให้คุณยายมาวิ่งไล่ตีเรา เฮ้ยเฮ้ยคุณตา ไปเลยไปอย่างนี้เลย คุณตาหูตึงไม่ได้ยินเราหรอก ปืนอยู่นี่ปืนคุณตาอยู่นี่ คุณตาหูตึงใช่ไหมครับ เดี๋ยวหาของกันนะ ตรงนี้มีอะไรครับ ไม่มีกรรไกร กรรไกรเอาไว้ที่ไหนเอากรรไกรเอาไว้ตัด ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อยโอ้ยปอกลูกกระสุนหล่นมายันนี่เลยอะไปไขก่อนครับมันคือกุญแจรถหรือเปล่ามีใครสงสารคุณยายบ้างไหมขอเสียงให้คุณยายหน่อยครับ มีขอเสียงให้คุณยายด้วยเอาเลยไม่มีใครคิดถึงคุณยายเลยเหรอ ไม่มีใครคิดถึงคุณยายสักคนเลยเหรอ เอายาย ยายเปิดเอาเองแล้วกันนะผมช่วยได้แค่นี้แหละโอ้โห อุ้ยมันต้องมีคุณยายไม่งั้นไม่สนุกคุณยายมาเลยครับ ผมช่วยคุณยายได้เท่านี้แหละ ผมชอบให้คุณยายวิ่งไล่ตี มันมีคนชอบแบบนี้ด้วยเหรอพี่ <laughs> เอาไปให้นกกาก่อนนะนกกาเก็บอะไรเอาไว้ ไปเลยครับ มันมีคนประเภทไหนพี่ที่ทำบั๊กคุณยายได้แต่ปลดปล่อยคุณยาย กุญแจแดงกุญแจแดงไม่ได้ใช้โยนไปนี่ก่อนแล้วกัน น้ำมัน ชืบเรียบร้อย ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวคุณยายหุ่นยนต์ลงมา คุณยายหุ่นยนต์ลงมาแน่ได้น้ำมันมาแล้วได้น้ำมันมาแล้วเอาน้ำมันไปเติมกัน โอ้โห คือหุ่นยนต์น่ะสามารถที่จะทนลูกปืนทนได้ทุกอย่างแต่เปิดประตูออกไม่เป็น เสร็จแล้วครับเอาไปด้วยเอาน้ำมันไปด้วยโอเค คิดว่าเราน่าจะออกทางรถได้สบายมากเลยนะดูแล้วตอนนี้เฮ้ยมีปืนอยู่นี่ใครคิดว่าของขวัญในนี้มันจะคือโบนัสบ้าง <laughs> ไม่กล้าเปิดเลยของขวัญยายใช้ลำแสงเฮ้ยอุ้ยลำแสงอะไรครับผมไปก่อนแล้วตอนนี้ เฮ้ย โอ้โหหิมะมันหล่นมาจากบนดวงจันทร์ พี่ไม่ต้องเปิดหรอกครับแต่อันเนี้ยมันน่าเปิดนะมันสีชมพูด้วย อันนี้น่าจะเป็นค้อนของขวัญจากคุณยายประทานพรให้พี่ ค้อนจริงๆด้วยหรือว่ามันคือแท่งเหล็กใครคิดว่าพี่ควรเปิดหรือพี่ไม่ควรเปิด แล้วแต่พี่เลยพี่ <laughs> เปิดให้ดูหน่อยครับโอเคพี่จะนับ1 2 3นะเกมอุดหูเลย ไม่รู้มันคือระเบิดหรือเปล่า1 2อ๋อ มันคือกับดักมันคือกับดัก ของขวัญจากคุณยายประทานพรขึ้นสวรรค์คือกับดักมันคือกับดักต่อไปนี้ถ้าเราเจอของขวัญที่ไหนเราจะเปิดทุกที่เปิดของขวัญนั้นได้กับดักยาย มีเฟืองแผ่นแช่แข็งมีลูกกระสุน3ลูกโอเคมันคือตัวอะไรพี่กาใส่หมวกซานต้าครับต้องไปหาคุณยายแกรี่ มันมีแต่คุณยายแกนนี่ <laughs> คุณยายแกรี่มีด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงดังมากโยนไปเลย หลบกันพี่หลบกันเฮ้ยทำไมมานานยังไงคุณยายค้างมาเนี่ยคุณยายเป็นหุ่นยนต์ทำไมเดินนานเหลือเกินเฮ้ย อุ้ยคุณตาทำอะไรกัน ตาหลีกหน่อยตาหลีกหน่อย ยายหลีกหน่อยยายหลีกหน่อย เขาเถียงกันนะครับทุกคน ก็ค่อยๆหลบทางกันไม่ได้เหรอครับหลบไปซ้ายตาหลบไปซ้ายตกลงพวกคุณจะไปทางไหนกันครับคุณตาคุณยายเนี่ย <laughs> งั้นผมขอตัวนะครับอย่าทำอะไรผมนะครับผมขอตัวนะครับ ผมขอตัวนะครับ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 ผมขอตัว <laughs> โอ้ยทีนี้ละไวเลยนะโอ้โห ตอนแรกยังติดกันอยู่เลย โอ้ย โคตรลุ้นเลยพี่เมื่อกี้ ขึ้นไปข้างบนก่อนเลย เอ้ยโอ้ยขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน คุณตาคุณยายไม่ให้ไป เรียบร้อย กรันไกลอยู่ด้านล่าง โอเค ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี ตรงนี้แหละครับกรรไกรอยู่นี่พอดีเลย คุณยายแมงมุมเฮ้ยไม่ใช่คุณยายแมงมุม คุณยายหุ่นยนต์มาแล้ว ข้ามไปเลยครับอันนั้นคืออะไรพวงมาลัยโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปหาคุณยายแมงมุมนะ เฮ้ย คุณยายอยู่คนเดียวกันสิ โอ้ยมันอยู่ข้างบนละสิใช่ไหมอุ้ยเฮ้ย โอ้โห ทำไมคุณยายมาทีไรเราต้องกลัวทุกทีนะ ผมขึ้นม.ปลายแล้วเฮ้ยอุ้ย I see you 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 ผมไปแล้วครับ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 ผมไปแล้ว ขนาดเล่นมาหลายตาแล้วนะก็ยังไม่ตกใจขนาดนี้เลย มีน้องบอกว่าพี่เล่นเกมสนุกไหมครับคุณตาครับคุณตาเอาเวลาไหนไปใส่ลูกกระสุนล่ะครับคุณตาใส่เร็วเกิน กลัวเลยเนี่ยกลัวอะไรใครเปิดประตูครับ อุ้ยหลอนหลอนเรียบหลอนหลอนหลอนหนูลุ้นแทบตายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวางแผนแก้แขนไปก่อน เฮ้ยใครครับใครเห็นเราเฮ้ยใครเห็นเราใครเห็นเราใครเห็นเราคุณยายคุณยายนี่เองเฮ้ยเฮ้ยมีรูปด้วย โยนของไว้ตรงนี้ก่อน โอเค โดนลงไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรไหมครับไม่มีอะไรเฮ้ยโยนไปเลยครับโยนไปเลย โอ้ยเกือบโดนหัวตาเฮ้ย เฮ้ย ไปเอากุญแจ spider key ก่อนเราจะต้องลงไปแล้วไปเลยไปเลย เฮ้ย เฮ้ยคุณตาอยู่ไหนคุณตาอยู่ไหนคุณตาอยู่ไหนมีปืนอยู่ตรงนี้ คุณยายอยู่คุณตาอยู่นั่นคุณตาอยู่นั่นคุณตาอยู่นั่นผมแอบแล้วก่อน คุณยายอยู่ไหนครับคุณยายอยู่ข้างนอกนะ พี่ต้องยิงตรงสีแดงๆของคุณยายอะค่ะคุณยายจะเดี้ยงเลย จริงๆเหรอ ได้เลยเดี๋ยวพี่ยิงให้โอ้โหวางกับดักแถมด้วยอย่าไปยุ่งกับไม้ฮาคิราชันของยายนะ ไม้เนี่ยโคตรแรงโอ้โหวางกับดักสองอันเลยเฮ้ยสวยแล้ว สวยแล้วครับ ยิงตรงสีแดงใช่ไหม ยิงตรงสีแดงใช่ไหม ไม่เป็นอะไรเลย โอ้ไม่เป็นอะไรเลยใครบอกว่ายิงสีแดงอุ้ยคุณตา น้องคนไหนบอกว่ายิงตรงสีแดงครับ มีใครหลอกว่าให้ยิงสีแดงๆแหละครับ เฮ้ย นี่ผมโดนสองทีแดงเลยเหรอเนี่ย โอ้ยพี่ลองไปยิงเป้าคนตายหน่อยค่ะ โอ้ยไม่ได้ละ เล่นแบบตลกตลกไม่ได้ละต้องเล่นแบบจริงจังแล้ว ใครบอกให้ไปเฮ้ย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 มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรออุ้ยนักแม่นปืนเฮ้ย ยายมานี่เลยยาย โอ้ย ยายมานี่เลยยายยายมานี่เลยยายแต่ไม่เอาตานะครับเอาแค่ยายคนเดียว ผมขอแค่ยายคนเดียวนะยาย เอายายไม่เห็นยายไม่เห็นเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายมาทางไหนเฮ้ยยายมาทางนี้ยายมาทางนี้เราก็ไปทางนี้ตาอยู่ไหนโอ้คุณตาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยคุณตาอยู่ไหน ไขก่อนไขก่อนไขก่อน ไขก่อนครับเราวิ่งเลยเราวิ่งเลยเราวิ่งเลยไปเอาพวงมาลัยมาวิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งเลยคุณตาอย่าเพิ่งมานะครับโดดลงไปเลย หวาดระแวงมากเลยพี่ <laughs> เอ้าไขควงเฮ้ยไม่ใช่ไขควงประแจประแจ เอาไว้ไขรถได้ ระวังหมานะพี่มันมีหมาด้วยเหรอครับพี่คอยดูดิพี่เดินออกไปแล้วพี่จะเห็นหมามันวิ่ง อุ้ยหมามันวิ่ง เอาประแจไปไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องไปไขรถ แมงมุมหายกลายเป็นอะไรไม่รู้สีเขียวมันคือสเปรย์แมงมุม โอเคพี่จะเอานี้ไปใส่ก่อนแล้วก็หยิบตุ๊กตามาด้วย เรียบร้อย วิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งเลยพี่วิ่งเลย พี่วิ่งเลย อันนี้ภาคกาแล็กซี่หรือเปล่าคะ ใช่แล้วนะ โอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนไปนู่นก่อนโยนไปนู่นก่อน โอ้ยหยิบไม่ได้เลยครับตุ๊กตานั้นน่ะมันคือตุ๊กตาอาฆาตไปไหนแล้วครับ คุณสเปรย์พริกไทยไปไหนแล้ว เอ้ย กุญแจเขียวกุญแจเขียวเอาไปก่อนตุ๊กตาลอยได้ อย่าไปหยิบนะครับ เฮ้ยหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบแล้วโยนไปข้างล่างเลยเฮ้ยโอ้ยตุ๊กตาอาถรรพ์อันนั้นน่ะคือตัวอะไรอะพี่ อุ้ยมันคือตัวอะไรพี่ก็หาคำตอบมานานมากเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้ระวังมันดูดสิพี่เฮ้ย ตัวนี้มันดูดได้เหรอเฮ้ยของขวัญอีกแล้ว พี่บอกแล้วนะถ้าพี่เจอของขวัญที่ไหนพี่จะเปิดทุกอันนะ มันคือจิ้งจกหรือเปล่าพี่ เปิดพี่เปิดเอานะพี่จะนับ1 ถึง 3 1 2 3ปรบมือครับ เอามาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยอ๋อเอาลูกกระสุนมายิงคุณยายแมงมุมเหรอ เนื้อครับเนื้อไม่ได้ใช้ โอ้ยได้กระสุนปืนเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ย มันคือยายแมงมุมตัวจริงเลยครับ ไม่ต้องสงสัยว่ามันคือสเปรย์หรือว่ามันคืออะไรนะมันคือแมงมุมตัวจริงๆเลยครับ พี่รู้ได้ไงพี่จำเสียงมันได้ <laughs> ตกใจหมดเลยไม่ต้องไปสงสัยนะครับว่ามันคือสเปรย์หรืออะไรนะมันคือแมงมุมของแท้เลยฮะ มันคือแมงมุมตัวจริงๆเฮ้ย โอ้ ไปแอบดีกว่าไปแอบดีกว่าเราไม่เสี่ยงแล้วมันวันที่5แล้ว เฮ้ยคุณยายคงจะต้องไปอยู่ในกรงอะนะ ผมจะขังคุณยายไว้ในกรงดีกว่า <laughs> น่ากลัวจัง Where are you คุณยายจะตุ๋ยค่ะพี่ เฮ้ย โอ้โหคุณตา คุณตาเฮ้ยยิงตรงกลางเป้าของคุณยายที่เป็นสีส้มเหรอ เฮ้ยเตะปากคุณยายให้ดูหน่อยพี่ เฮ้ยน้อง เอาจริงๆเหรอ คุณยายจะไม่กระโดดถีบปากพี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันเหลือแผ่นเครื่องยนต์อีกใช่ไหม มันคือสเปรย์แมงมุมตัวนั้นมันคือสเปรย์แมงมุมกด1นะพี่ ไปเลยครับ วันที่5แล้วพี่ต้องตั้งใจเล่นแล้ว มันอยู่ตรงไหนกัน บักสเปรย์แมงมุมอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักสเปรย์บักสเปรย์ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจเสียงดังเลยมีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีเฮ้ยไม้ช็อตยุงแป๊บแป๊บแป๊บ ไม้ช็อตยุงเราไม่ได้ผ่านทาง Legacy เราไม่ได้ผ่านทางหุ่นยนต์นะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาไปก็แล้วกันเอาโยนไว้นี่ก่อน เฮ้ย คุณยายได้ยินเสียงไหมเฮ้ยไม่ได้ยิน เฮ้ยแผ่นเครื่องยนต์เราได้แล้วแล้วเราก็วิ่งไป เหมือนพี่ดีใจนะ <laughs> ไปเลยครับ พี่เล่นเกมอะไรครับหุ้ยเล่นเกมชักกระตุกนะ ไม่ใช่เขาถาม พี่เล่นเกมคุณยายกันนี่ Legacy เบอร์1นะครับไม่ต้องสงสัยมันคือเบอร์1อย่างแน่นอน 100% โอ้มีควันออกมาด้วย แตงโมโกโก้คั้น ขอให้เป็นหัวเทียนทีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ขึ้นไปก่อนกันแล้วกัน ไปเลยไม่มีใคร ยาแก้ไอตาเลกาซี่ <laughs> มันมียาแก้ไอตาเลกาซี่เหรอ แตงโมโกโก้คั้น โยนไปแล้วไปเอาแผ่นเครื่องยนต์คุณยายอยู่ไหนคุณยายอยู่นี่กำลังสงสัยอยู่แตงโมมาหล่นมาได้ยังไง เราต้องขังคุณยายไว้แล้วล่ะไม่งั้นเราไม่ผ่าน ไปเลยครับ ขังคุณยายไว้ที่เดิม ไปเลยไปเลยแอบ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 เฮ้ยโอ้ยโคตรลุ้นเลย เข้าไปเลยยาย เข้าไปหม่องเดิมเลยยาย เข้าไปหม่องเดิมเลยยาย <laughs> คุณยายขำด้วยครับคุณยายขำตัวเอง เดี๋ยวนะ ปาแจปาแจปาแจเรียบร้อยขายไปเลยขายไปเลยเหลือแค่หัวเทียน หัวเทียนกับกุญแจ padlock key นะ มองไหนพี่มองโน่นแหละครับน่ะ ที่คุณยายติดอยู่หม่องนี้เลย ไปเลยครับเอาแตงโมไปพา คุณตาอย่าโผล่มานะ คุณยายติดอยู่นานแน่ตรงนี้ไม่มีอะไรมีแต่ลูกกระสุนพาไปเลยครับแตงโม แผ่นล็อกคีย์จริงๆ สงสัยเฟือง อยู่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็อยู่ที่ด้านล่างโอเคยายติดบั๊กใช่ไหมพี่ขังคุณยายเอาไว้ ตอนนี้เราวันที่5เราต้องอย่าตาย เอากุญแจไปไขก่อน คุณตา โอ้ยโคตรน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคุณตาเฮ้ย ไม่มีคำบรรยายใดจะอธิบายได้ว่าพี่โคตรตกใจ คิดดูดีว่าเหลือวันเดียวอะ กลัวอะไรพี่สู้เลยจะให้เอาพี่เอากุญแจจิ้มลูกตาตาเหรอ โอ้ยเกือบไปแล้วพี่ โอ้ย ไขไปเลยครับ พี่คิดว่าหัวเทียนน่าจะอยู่ที่ด้านล่างนั่นแหละ เฮ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าคุณยาย นึกว่าคุณตาจะลงมาอีกเอาหมัดนะพี่หมัดแต่ต่อยเลย อุ้ยมีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> มีแต่คนเก่งจังเฮ้ยเอาละเอาละเอาละ พี่ว่าหัวเทียนมันอยู่ในนี้แน่ ไขไปเลยครับ เอาหัวเทียนไปใส่เอาเฟืองไปใส่ก่อน เหลืออีกอันนึงอีกอันนึงอยู่ด้านล่าง พี่ต้องไปเอาปืนเป็นผมสู้แล้วผมจะหาปืนยาสลบไปสู้กับมัน โอ้โห มีแต่คนเบื้องหลังเขาเก่งกันทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> เขาพูดเฉยๆเอ้ยไม่มีใคร ไม่มีใครครับไม่มีใคร เฮ้ยปืนมีลูกอยู่ปืนมีลูกอยู่ใช่ไหม มีลูกครับมีลูกมีลูกมีลูกเข้าไปเลยพี่ โอ้ย โค้ช เราต้องไปยิง แผ่นแช่แข็งเฮ้ยโอ้โห ผมเล่นผ่านแล้วพี่ พี่ยังเล่นไม่ผ่านเลยนะตอนนี้ เราต้องไปยิงนี่ก่อน ไปยิงแผ่นแช่แข็งก่อน ตรงนี้มีลูกกระสุนไหมครับ ตรงนี้ไม่มีลูกกระสุนเลยเหรอ ผมขอสักลูกได้ไหมโอ้ยต้องขึ้นไปเก็บข้างบนเลยเฮ้ยของขวัญไม่เปิดแล้วกันนะอันเนี้ย <laughs> พี่ขอไม่เปิด พี่ขอไม่เปิดแล้วกันนะ เฮ้ย หัวเทียนครับหัวเทียนอยู่ไหนเฮ้ย เสียงเหมือนคุณตาเลย คุณตาอย่ามาชแวบหน้าผมนะตา คุณตาเฮ้ยโอ้ยกลัวคุณตานี่แหละ คุณตาอย่าเพิ่งมา เปิดพี่เปิดกล่อง เรียบร้อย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  เอาแผ่นแช่แข็งมาวางตรงนี้ก่อนเผื่อมีคนเดินลงมา เฟืองใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ซัดกระหม่อมคุณตาให้ดูหน่อยพี่ ใครว่าคุณตาลงมาบ้าง คุณตาอย่าเพิ่งมานะ คุณตาครับ พูดง่ายๆคุณตา พูดง่ายๆคุณตา เฮ้ย เฮ้ยเฟืองอยู่ไหน เฟืองอยู่นี่ เฮ้ยพี่เล่นคุณยายแกนนี่อยู่เหรอคะ ใช่แล้วนะ พี่เล่นเกมคุณยายแกรนนี่ Legacy อยู่นะ ใครคิดว่า ข้างในบ้านหมานั้นมันจะคือหัวเทียนบ้าง คุณตาเขาเป็นทหารเก่าแล้วครับใช่แล้วนะเขามีปืนลูกซองอยู่เห็นไหม เขาเป็นญาติกับตะพวงอ่ะเปิดกล่องพี่หนูยังเห็นอยู่ หนูยังเห็นอยู่ โอ้ยใจเย็นๆนะกล่อง เอ้ยอูอีอา เข้าไปเลย ขอให้มันเป็น หัวเทียนที่เถอะนะครับ หัวเทียน เอ้ยหัวเทียนครับหัวเทียน ผ่านแน่นอน ถ้าไม่เจอคุณตาซะก่อน เฮ้ยอ้าวใช่ด้วยอีผ่านแน่นอนเฮ้ย ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครนะไม่มีใครนะครับ ดีมากดีมาก ดีมากใส่หัวเทียนเข้าไปเลยครับ ปิดฝา ปาหัวเทียนใส่ตาเลยพี่ เฮ้ย มีคนจะลอบทำร้ายเรา แข็งไปซะพี่หยิบตุ๊กตาแล้วก็แบบทำหน้าล่อหน้าคุณยายหน่อยดิ ได้เลยได้เลยหุยตามันสีแดงไหมไม่มีสีแดงนี่ เรียบร้อยเรียบร้อย เอาตุ๊กตาหมีไปด้วยพร้อมกับน้ำมันครับ ผ่านแล้วครับ เฮ้ย ลืมไป เราทำไมไม่หยิบกุญแจมาล่ะ เฮ้ยเปิดให้ยายหน่อย โอ้ยลืมหยิบกุญแจลืมหยิบกุญแจ เอาสตาร์ทรถ โอ้โหสตาร์ทรถแล้วครับเสียงรถคุณยายนิ่มมาก นี่เราขี่เบนซ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ถอยหลัง ไปเลยครับ โอ้ครั้งแรกไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คุณตามาแถวนี้กันไหม เราเปิดปุ๊บให้คุณยายมาโดนรถชนเอาไหม ไปเลยผ่านแล้วกัน ยังไม่ผ่านกำแพงมันหนาตั้ง50 เซน ไปเลยครับ ผ่านแล้ว เอ้าคุณยายกลับคืนร่างซะแล้ว ปรบมือ